ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวจะให้ดู
อ่ะแฟนคลับตัวจริงมา
ไอ้
ทุ่งนาลุงพลนะฮะ
นี่นะ เอฟ ซี มาเยี่ยม
เอฟ ซี ตัวจริง
อ่
มายาม
นะครับ
า
อ่ะรู้จักช่องช่องไหนบ้างนี่
โอ้เยอะเลยเต็มหมด ดู YouTube นี่ อันนี้ก็ มาไปมุกดาหารก็ไป
อืม
ตั้งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแฟนคลับตัวจริงนะไม่ธรรมดานะ
แสดงว่าเคยถ่ายรูปกับลุงแล้ว
โอ้มันยังไม่ได้ถ่ายนะไม่มีจังหวะ ไปตอนนั้นช่วงเขาเลือกตั้งไอ้
นั่งรถมานะครับแฟนคลับตัวจริงฮะ
เอ่อ เอ่อ
พาร้านมาทุ่งนาลุงพล
เรื่องผู้ใหญ่บ่
ตั้งแต่เทศบาลเทศบาลตั้งแต่ลงเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยนะ
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนาะวิดีโออยู่เลย
แฟนคลับลุงพลมาจากสกลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลุงเคยถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเด้
ถ่ายได้ถ่ายได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ถ่ายนะนี่เดี๋ยวขอตัวจริงเลยนี่
เป็นไงมันเนาะ
โอ้นานแล้วไป
ตัวจริง อืม
เนี่ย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  ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วอยู่ไหนเนาะไม่ได้ใส่แว่นนะ
ถ่ายไว้ตั้งนานหา
ไม่ไม่นานไม่นานไม่กี่เดือนหรอก
ล่าสุดนะครับผู้ชมคันรถ
เดี๋ยวต้องดู
วันนี้ไม่เจอตัวลุงแต่เจอตัว
สีแดงมาเลยทีเดียวเชียวนะ
พ่อ
อืมไม่เป็นไรไว้บ้านวังเยี่ยมก็ไปมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นก็เห็นแล้ว
รถนะคะ
วิดีโอวิดีโอ
พี่โจเตรียมตัวจะกลับแล้วเหรอ
เนี่ยแฟนคลับตัวจริงเลยนี่
แฟนกับ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวจริง
ครับผมไหนฮะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ อ๋อตอนนี้เอาไม้ เขตจังหวัด เอาไม้ตอนนี้
โอ้
เอฟ ซี ลุงพลตอนนี้เรามา
โอ
ถึงสถานีตำรวจกกตูม
้
อ่าตอนนี้กกตูม เป็น แหล่งที่ลุงพลป้าแตน ต้อง มาให้ เสียงให้เองเสียงให้สมัยโน้นสมัยโน้น เออหลานเล่นแบตกันหมด
แบต แบตหมด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ตั้งแต่อยู่ตอนนู้นนะครับ
เนี่ย
โอ้ ตั้งแต่เริ่มสร้างเลย
อืม
ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมของแท้เลยนี่
ตั้งแต่ตลาดน้อยคนเดินพลุกพล่านมาแม่ทิน
นี่บ้านลุงพลดูบ้านลุงพล
ครับ ตั้งแต่ยังไม่มีรั้วเนาะ
<laughs> ดูบ้านลุงพลตั้งแต่ยังไม่มีรั้ว
โอ้ตั้งแต่ยังไม่มีรั้วติดตามมา
<laughs>
โอ้ ตอนนั้นคนเยอะนะครับ
อืม
ยังไม่ได้ลงหรอครับ ตอนนั้น
ไม่ได้ลงเพราะว่าช่วงนั้นเขา อ่านายกหาคะแนนอยู่หาเสียงอยู่ อืมช่วงเลือกตั้งนายกกกตูมน่ะ นี่สวนยางสวนยาง
นายกกกตูมได้เบอร์
อืม
สอง ท่านนะเพื่อนก็มาเยี่ยมมายามกันเนาะ
มามามาดูเดี๋ยวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีก
วันนี้มีความตั้งใจยังไงครับถึงมาจากสกล
จะมาเดี๋ยวพาหลานมาอยากไปกระทบไหล่ลุงพล
โอ
หลานเล็ก้ ไม่เห็นหรอก
ไปกระทบไหล่ปู่ผ่องดีกว่า
อืม
อ่าอยากกระทบไหล่ลุงพลใน เอฟ ซี ท่านนะ
อ่า
สีตัวน้อย
นี่ก็เปิด
ตีตัวน้อยด้วย
โอเคเห็นไหม
โอ้
ท่าน
อย่าอย่าเข้าใกล้นะพี่
<laughs> โอเคไม่ได้ลงแล้วมันมืดเดี๋ยวจะไปต่ออีก
ครับ
เลยแวะมาดู
อ่าเดินเดินชมก่อนได้ครับผม
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เสร็จเต็มที่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาเรื่อยๆผ่านเดี๋ยวจะไปบ้านม่วง
วันนี้วันนี้ผ่านมาก็เลยแวะมา ไปบ้านม่วงต่อ
เออไปบ้านม่วงต่อ
โอ
พ่อ้พ่อลุงพลก็อยู่เด้
ฮะ
พ่อลุงพล
นี่เดี๋ยว
นั่นแหละก็อยู่
เสื้อกั๊กนี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว หลานมัน
<laughs>
เอฟ ซี ลุงพลมันก็ต้องกระทบไหล่ลุงพล
อืม
โอ้โห
เออพ่อลุงพล อยู่นั่นละ
เอาไว้ <laughs>
<laughs> มันต้องมากระทบไหล่ลุงพล ได้กลับกกอกป่ะได้ได้ข่าวว่าไปกกอกนะบ่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราวันนี้ก็มาจากเต่างอยนะนี่นี่นี่
โอ้เดินทางมาจาก
ข้ามไปนิดนึงก็เข้า บ้านลุงพลแล้วนะ
ใช
ครับ
ครับ
ก็เลยมาจากเต่างอยนี่
่
ผู้มาจากนู่นนะไกลเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ของแท้นี่มาจากเต่างอยแล้วนี่
อืม
เออมีหลักฐานไม่ใช่คุยได้ ไม่ได้คุยได้มามาจากเต่างอย
ไม่ได้ว่าคุยดอกเนาะ
เต่างอยมีอะไรครับที่นั่นเต่างอย
อ้าวก็พญาเต่างอย
พญาเต่างอย
เออไปเต่างอยมาเถอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปมีรูปมีรูปมีหลักฐานมีหลักฐาน
อืม มีหลักฐานครับ
ว้ายไม่ได้
ต้องยืนยันของแท้นะครับว่า
ของแท้เลยเนี่ย
ไปจริงหรือเปล่า
สีตัวจริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะฮะ
นะครับ
ข้ามเขาไปก็ บ้านลุงพลแล้วไอ้กกอกแล้วบ้านป้าแตนไม่ใช่บ้านลุงพลบ้านลุงพลอยู่วังเยี่ยม
ฮะ
เด็กๆก็
<laughs> อ่ามีหลักฐานมีหลักฐาน มีหลักฐานถ้าไปเตางอยเหรอ
เพิ่นก็มาจากเตางอยเอฟ ซี ท่านนะ
อืม อ๋อนี่ขึ้นไปถ้ำผาแด่น
ล่าสุดนะก็ขับรถ
เอ่อถ้ำผาแด่นวันนี้ถ้ำผาแด่นถ้ำผาแด่
อืมทำผาแดน
เลยนะวีเดียวใน
นถ้ำผาแด่น
เอฟ ซี ท่านนะ
เดี๋ยวนะไม่ได้ถ่ายวะ ไม่ได้ถ่ายลงมาจากเอ่อเตางอยก็ ขึ้นถ้ำผาแด่นเลยนะ
มาตั้งใจมา
อืม
กระทบไหล่ลุงพล
นี่ไงเต่างอยนี่
โอ
วันนี้เนี่ยยังเสื้อตัวนี้เลยนี่เห็นไหม
้ ครับผม
เห็นไหมนี่ไม่ได้โกหกนะนี่ของแท้นะนี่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 
ฮะ วันนี้ไปพญาเต่างอยมา
อ่าแล้วก็มา
กระทบไหล่ถ่ายรูปอย่างนี้
เฮ้ย
ทำผาแด่นแล้วก็มากระทบไหล่ลุงพลไม่เจอ
อย่างนี้
มันจะเกินนะ
ก็ไม่เป็นไร มันมืดเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปครับ
อ่ามามาอย่าไปจะเพิ่งไปเล่นให้มันเสร็จก่อน
อ่ะรถอะไรมา
เดี๋ยวเสร็จก่อนลุงพลไม่อยู่มาขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
พัสดุมาส่ง
อ่ะรถมาอะไรนะ
ดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ
รถมาอีกครับอันนี้ เอฟ ซี ลุงพลนะมาจากเต่างอยแวะมานะครับ
มาจากเต่างอยตั้งใจจะมากระทบไหล่ลุงพลนะครับ
เอฟซีตัวจริงใน เอฟ ซี ท่านนะ เอาละ คือลุงพลเนาะ นี่นะครับ
อ่ะกลับแล้วครับทุกคน
ท่านเนาะ
มันมีเกียรติด้วยบ่แถวนี้นะ
รถ รถมันเสียดกับอันนี้เมื่อกี้นี่เสียงก็เลยดังแบบนี้นะ
มันมีเกียรติด้วยบ่
ใช่ น่าจะใช่เขียดเนาะมันค่ำแล้ว
แต่ค่ำแล้วเนาะฝนตกตก
ใช่ นะคะขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับ
มีพัสดุ
กลับแล้วอ่ามีของมาส่งอีกฮะ ตอนนี้ ส่งให้ใครนะฮะ
คุณอนุวัฒน์
อนุวัฒน์ใช่ไหม อนุวัฒน์ศูนย์เก้านะฮะ มีของมาส่งเนาะ จากนินจาแวนมาส่งของให้อนุวัฒน์ศูนย์เก้าพี่อนุวัฒน์นะ อ้าวนี่คือบรรยากาศยามเย็นทุ่งนาลุงพลนะครับพี่น้อง
มีอะไรมาส่งอีกแล้วป้าท้ายบ้าน
ของคุณอนุวัฒน์
อ๋อ เป็นของคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ ของอะไรก็ไม่รู้นะนี่ค่ะเป็นกล่องนี้นะคะ ของคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ
ไหนดูสิ โอ้หนักมากเลย มีของมาส่งพี่อนุวัฒน์หนักมากเลยครับทุกคน
หนักบอก
ฮะ รู้สึกว่าจะเป็น ของอะไรบางอย่างนะ ต้องรอลุ้นตอนที่
ก็ต้องรอนะคะ คุณอนุวัฒน์มาเนาะเพราะว่ามาถึงแล้วนะคะ
พี่อนุวัฒน์มา
มาถึง ตัวกลางแล้วนะคะโคกหนองนาจำปาดงแล้วนะคะเป็นของคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้มีของมาเยอะนะคะ มีทั้งแผ่นทองมีทั้งอะไรมาเยอะ
อ่าเดินทางกลับแล้วนะครับ
แต่ยังไม่เห็นรูปของป้าไทยบ้านเนาะ
คนมาส่งของ พี เอฟ ซี ก็กลับไปแล้ว
เพราะว่า เป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้มาเยอะนะคะ วันนี้เนาะ มีทั้งแผ่นทองมีทั้ง
อ้าว เอฟ ซี แวะมาทุ่งนาลุงพาหลานมาเล่นทุ่งนาลุงพลครับ
ไปแล้ว
ลุงพลมาอยู่แล้วกลับไปแล้วนั่นก็มีของมาส่งเนาะ
ของมาส่ง เป็นกล่องนี้นะคะที่มาจากลุงคันสีขาวๆเมื่อกี้นี้เนาะ
ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มกันครับอ่าขอลงคลิปกันครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มานาสตอรี่
คุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะมาถึงแล้ว